อย่างที่ตัวละครพูดเอาไว้ในตัวอย่างครับว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้กลับมาเจอกันเพื่อพบปะไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบเท่านั้นครับแต่มันเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างขึ้น ร่วมกิจกรรมตั้งชื่อไทยให้กับภาพยนตร์เรื่อง Uncharted ลุ้นรับตั๋วหนัง 10 รางวัล พร้อมเสื้อลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์เรื่อง Uncharted 10 รางวัล ตั้งแต่ 14 กุมภาพันธ์ถึง 16 กุมภาพันธ์นี้ ประกาศผลวันที่ 18 กุมภาพันธ์ทาง Facebook Major Group สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Major Trailer Talk นะครับดำเนินรายการโดยผมจีน Viewfinder ครับ เรากลับมาเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ ที่ YouTube Channel Major Group ครับ มาเพื่อที่จะพูดคุยกับทุกคนเกี่ยวกับตัวอย่างภาพยนตร์ที่เพิ่งจะปล่อยออกมาครับ สดๆ ร้อนๆเลย แล้วเราก็จะได้เอาฉากต่างๆ ที่อยู่ในตัวอย่างครับ เอามาถอดรหัสดูกันหน่อยครับว่า ในตัวอย่างเนี่ยมันมีการเปิดเผยอะไรที่เกี่ยวกับหนังเรื่องนั้น ให้เราได้ดูกันบ้างนะครับ ก่อนที่จะได้ดูหนังเวอร์ชั่นเต็มๆครับ และวันนี้ต้องถือว่าเป็น Major Trailer Talk ในคลิปที่น่าตื่นเต้นที่สุดครั้งหนึ่งครับ เพราะมันคือตัวอย่างของภาพยนตร์ที่ผมว่าคนจำนวนมากทั่วโลกรอคอยอยู่ครับ หนังเรื่องที่ 6 ในชุด Jurassic Park นั่นก็คือ Jurassic World ภาคที่ 3 Jurassic World Dominion นั่นเองครับ ปล่อยตัวอย่างออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เราต้องยอมรับว่าเป็นตัวอย่างที่น่าดูมากๆนะครับ อย่างที่หลายคนบอกครับว่าเฉยๆกับหนังชุดนี้ เพราะว่าสร้างกันออกมาจากครึ่งโหลอยู่แล้วเนี่ย แต่อย่างไรก็ต้องยอมรับครับว่า Jurassic World Dominion มันทำออกมาน่าดูจริงๆครับตัวหนังเนี่ยมีอะไรใหม่ๆที่แตกต่างจากหนัง Jurassic ภาคก่อนๆโดยสิ้นเชิงนะครับ แต่ในเวลาเดียวกันก็มีการหวนระลึกถึงความทรงจำเก่าๆ รวบรวมตัวละครจากหนังภาคก่อนๆมารวมตัวกันในหนังภาคนี้ครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่คงไม่ใช่หนัง Jurassic เรื่องสุดท้ายนะครับ แต่ว่านี่น่าจะเป็นการปิดตำนาน Jurassic World อาจจะเป็นบทสรุปของเรื่องราวตัวละครหลายๆตัวที่เราได้ติดตามกันมาครับ โดยตัวหนังเนี่ยเป็นผลงานในการกำกับของโคลิน เทรวอร์โรนะครับผู้กำกับที่เป็นเจ้าของโปรเจกต์ Jurassic World ครับและเป็นคนเปิดตำนาน Jurassic ขึ้นมาใหม่ครับ เรื่องราวเนี่ยต่อเนื่องจาก Jurassic World Fallen Kingdom นะครับ เมื่อไดโนเสาร์หลุดออกมาจากโลกของมันมาอยู่ในโลกปะปนกับมนุษย์ครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามข้อมูลบอกว่าหนัง Jurassic World Dominion ครั้งนี้จะเล่าเรื่องราวห่างจาก Jurassic World Fallen Kingdom ประมาณ 4 ปีครับ ดังนั้นแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากเหตุการณ์นั้น 4 ปีที่แล้ว เราไปดูตัวอย่างกันครับ
I wanted to show them something.
เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับว่าในหนังเนี่ยไดโนเสาร์ไปอาศัยอยู่ตามแหล่งต่างๆตามธรรมชาติเรียบร้อยแล้วครับและพระเอกของเราโอเวนเกรดี้เนี่ยก็ยังทำงานอยู่กับพวกไดโนเสาร์ต่อไปครับในตัวอย่างยังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าภารกิจของโอเว่นคืออะไรกันแน่อาจจะเป็นการเฝ้าติดตามเหล่าไดโนเสาร์ที่หลุดออกมายังที่ต่างๆก็เป็นไปได้ครับ
Something that they could see.
แล้วก็ไม่ใช่แค่โอเว่นเท่านั้นนะครับตัวละครไมซี่ล็อกวูดจากหนังภาคที่แล้วที่ได้เฉลยเอาไว้แล้วนะครับว่า spoil Fallen Kingdom นะฮะเด็กคนนี้คือเด็กที่เกิดขึ้นมาจากการโคลนก็จะกลับมามีบทบาทอีกครั้งหนึ่งครับ ในตัวอย่างเปิดเผยให้เราเห็นนะครับว่าไดโนเสาร์หลายๆประเภทเนี่ยมีอยู่ในหนังภาคนี้ครับแต่ตัวละครสำคัญยังไงซะก็ต้องเป็นตัวละครไดโนเสาร์เวโลซิแรปเตอร์ที่มีชื่อว่าบลูนั่นเองครับบลูคือแรปเตอร์ที่โอเว่นเลี้ยงเอาไว้ตั้งแต่หนังภาคแรกนะครับซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นแม่ลูกอ่อนเรียบร้อยแล้วครับมีเบบี้บลูตัวน้อยๆที่น่าจะเป็นคู่แข่งของเบบี้โยดาหรือว่ากูกรูในอนาคตอย่างแน่นอนครับ
Life will find a way.
ซึ่งความพิเศษของบลูก็คือมันสามารถสื่อสารกับมนุษย์ได้ครับซึ่งนั่นทำให้บลูกลายเป็นที่ต้องการของคนจำนวนมากอย่างที่เคยมีความพยายามจะเอาบลูมาใช้ในทางทหารมาแล้วครับ
We can't keep her here forever.
They find her, we're never gonna see her again. We gotta protect her. That's our job.
โอเว่นเนี่ยบอกอย่างชัดเจนครับว่าเขาพยายามจะช่วยเหลือเหล่าไดโนเสาร์ต่อไปซึ่งน่าจะเป็นการพยายามหาแหล่งที่อยู่ที่เหมาะสมให้กับพวกมันครับที่จะไม่ให้ไดโนเสาร์ไปทำร้ายมนุษย์ที่อยู่ในสังคมของมนุษย์ครับ
Humans and dinosaurs can't coexist.
อย่างไอ้เข้ยักษ์ล้านปีตัวนี้นะครับซึ่งตอนนี้หลุดออกไปอยู่ในทะเลเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นอันตรายระดับไคจูกันเลยทีเดียวครับแล้วหนังก็ตัดมาให้เราเห็นตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเป็นตัวละครจากหนัง Jurassic Park ภาคแรกนั่นเองครับอย่างที่เราทราบกันแล้วครับว่าข้อเท็จจริงของตัวละครพระเอกนางเอกจาก Jurassic Park ภาคแรกเนี่ยเขาไม่ได้ลงเอยกันไปตลอดรอดฝั่งนะครับดร.เอลลี่เนี่ยไปแต่งงานแล้วก็มีลูกไปแล้วครับแต่ดูเหมือนว่าในภาคนี้เธอกลับมาทำงานเกี่ยวกับไดโนเสาร์อีกครั้งหนึ่งครับในขณะที่ดร.อลันแกรนท์นะครับตัวละครของแซมนิวเนี่ยก็ยังทำงานขุดซากไดโนเสาร์ของแกต่อไปครับอย่างที่ตัวละครพูดเอาไว้ในตัวอย่างครับว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้กลับมาเจอกันเพื่อพบปะไถ่ถามสารทุกข์สุขดิบเท่านั้นครับแต่มันเกิดเรื่องราวอะไรบางอย่างขึ้นและความสามารถของดร.อลันแกรนท์กับดร.เอลลี่เนี่ยก็น่าจะแก้ไขสถานการณ์ดังกล่าวได้ครับอันนี้มีการเปิดเผยเอาไว้คร่าวๆนะครับว่าหนังเรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของตัวละคร2กลุ่มครับก่อนที่ตัวละครทั้ง2กลุ่มจะกลับมารวมตัวกันในช่วงท้ายๆของเรื่องครับ
Ellie Sattler.
Alan Grant.
ฉากนี้มีไอเทมที่น่าสนใจโผล่ออกมาครับเป็นของที่เราเห็นมาจาก Jurassic Park ภาคที่ 3 ครับนั่นก็คือ กล่องเสียงของแรปเตอร์ครับปรากฏออกมาในมุมซ้ายของฉากนั่นเองครับแน่นอนว่าสุดท้ายแล้วหนังชุดนี้เนี่ยตัวละครร้ายหลักของเรื่องเนี่ยคงไม่ใช่ไดโนเสาร์ครับยังไงก็ต้องเป็นมนุษย์อยู่ดีครับนำมาโดยเจ้าเก่าครับไอ้ด็อกเตอร์วูที่พูดตามตรงว่าหน้าตาแกดูเป็นตัวโกงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับโดยแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับด็อกเตอร์วูตีหน้าใสจาก Jurassic Park ภาคแรกครับแถมยังมีตัวละครอีกตัวที่กลับมามีบทบาทอีกครั้งครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เป็นตัวร้ายของเรื่องเป็นบริษัทที่พยายามจะแย่งชิงเทคโนโลยีโคลนไดโนเสาร์โดยตัวละครตัวนี้ยังไม่ปรากฏมาให้เห็นในตัวอย่างนะครับแต่เรารู้จักกันดีครับเพราะเขาคือดร.ลุยส์ ด็อกสันนั่นเองครับแห่ง Biosyn Genetics ครับซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเคยพยายามจะขโมยเทคโนโลยีไดโนเสาร์มาแล้วตั้งแต่ Jurassic Park ภาคแรกครับแม้ว่าในหนังเนี่ยภาคแรก Jurassic Park เราจะเห็นว่าด็อกสันดูจะเป็นตัวละครเอาฮานะครับแต่ในหนังภาคใหม่ตามข้อมูลรายงานว่าตัวละครด็อกสันจะเป็นนักวิทยาศาสตร์นักธุรกิจผู้เลือดเย็นครับแล้วก็น่าจะมีบทบาทอยู่ไม่น้อยในหนังนะครับซึ่งมีการเปลี่ยนตัวนักแสดงนะครับคราวนี้ด็อกสันรับบทโดยแคมเบลสกอตนั่นเองครับตัวอย่างหนังเปิดเผยสถานที่อะไรบางอย่างให้เราเห็นซึ่งน่าจะสำคัญไม่น้อยนะครับเหมือนกับโดมทดลองอะไรทำนองนั้นครับซึ่งก็มีความเป็นไปได้ครับว่าน่าจะเป็นไคลแม็กซ์ของเรื่องที่เกิดขึ้นณที่แห่งนี้ครับความแตกต่างของหนังภาคนี้ที่แตกต่างจากหนัง Jurassic ภาคก่อนๆมาทั้ง 5 ภาคนะครับก็คือความที่ Jurassic World Dominion เนี่ยมีการอัปเดตอัปเกรดไดโนเสาร์ในเรื่องให้มันตรงกับความรู้เกี่ยวกับบรรพชีวินวิทยาให้มากที่สุดครับอย่างที่เราเห็นครับมีไดโนเสาร์ที่หลายๆคนบอกว่ามันดูแล้วลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับนกมากกว่าครับซึ่งก็ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาของไดโนเสาร์เท่านั้นนะครับผู้สร้างเนี่ยพยายามจะออกแบบการเคลื่อนไหวของไดโนเสาร์โดยอ้างอิงตามข้อมูลที่ปัจจุบันมากที่สุดครับอย่างไดโนเสาร์มีปีกที่เราเห็นเนี่ยก็เป็นการสร้างอ้างอิงตามข้อมูลที่อัปเดตนะครับดูเหมือนจะเป็นนกขนาดใหญ่มากกว่าจะเป็นกิ้งก่าบินได้เหมือนที่เราเคยเห็นกันมาครับฉากที่ไดโนเสาร์ไอตัวมีปีกเข้าโจมตีเครื่องบินของพระเอกเนี่ยก็น่าจะเป็นฉากไฮไลท์อีกฉากหนึ่งของเรื่องเลยก็ว่าได้ครับ สำหรับแฟนเก่าๆที่เติบโตมาตั้งแต่ Jurassic Park ภาคแรกเนี่ยมีหลายฉากครับหลายคนเห็นตั้งแต่ตัวอย่างแล้วล่ะครับว่ามันเป็นฉากที่ระลึกวันชื่นคืนสุขของพวกเราจริงๆครับมันเป็นฉากที่ระลึกถึงฉากคลาสสิกของหนังภาคเก่าๆครับอย่างฉากถอดแว่นตาดำของดร.เอลลี่ที่เราคุ้นเคยมาตั้งแต่ Jurassic Park ภาคแรกครับ ฉากบู๊ด้วยมอเตอร์ไซค์ของตัวละครโอเว่นครับ แล้วตัวอย่างก็ยังมีการยืนยันนะครับว่าตัวละครคลาสสิกจะไม่ได้กลับมาแค่มาเจิมหนังแบบโผล่มาฉาก2ฉากเหมือนหนังภาคก่อนๆอีกแล้วครับแต่จะกลับมาร่วมบู๊หนีตายกับไดโนเสาร์ด้วยเต็มที่ครับซึ่งไม่ต้องเก็บเอาไว้เป็นเซอร์ไพรส์อะไรอีกแล้วครับเพราะเราเห็นฉากการรวมตัวของตัวละครเก่าและตัวละครใหม่แบบเต็มๆในตัวอย่างเรียบร้อยแล้วครับเรียกว่าสมการรอคอยครับทั้ง3ตัวละครคลาสสิกจากหนังภาคแรกรวมตัวกับอีก2ตัวละครใหม่จาก Jurassic World นั่นเองครับและมันก็ไม่ใช่แค่ตัวละครมนุษย์เท่านั้นนะครับที่กลับมารวมตัวกัน แต่ไดโนเสาร์สุดคลาสสิกจาก Jurassic Park ก็กลับมาด้วยเช่นเดียวกันครับ พูดตรงๆครับว่าไดโนเสาร์ในความทรงจำจาก Jurassic Park ภาคแรกเนี่ย ไอไดโนเสาร์ที่หน้าตาคล้ายๆกิ้งก่า แล้วมีแผงคอไอพ่นพิษได้อย่างไดโนโฟซอรัสเนี่ยก็มีการกลับมาพร้อมกับช็อตคลาสสิกของมันเหมือนกันครับ ต้องยอมรับนะครับว่าหนังชุด Jurassic ยังคงหาทางไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยก่อนหน้านี้หนังชุดนี้เหมือนจะดูตันๆหน่อยๆนะครับ โดยเฉพาะ Jurassic Park ภาคที่ 2 กับภาคที่ 3 ดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรใหม่ครับ เพราะไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยมีอยู่จริง ดังนั้นแล้วไม่ว่าจินตนาการของผู้กำกับจะบรรเจิดขนาดไหนนะครับ เขาก็ไม่น่าจะสามารถออกแบบไดโนเสาร์ให้มันล้ำเหนือจินตนาการหวือหวามากจนเกินไปได้ครับ ดังนั้นการกลับมาใน Jurassic World เนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะหาแนวทางที่เหมาะสมเจอครับกับการปล่อยไดโนเสาร์ให้มาเจอกับสวนสนุก ปล่อยไดโนเสาร์ออกมาจากเกาะให้ไปสู่สภาพแวดล้อมใหม่ๆ ไปสู่สถานการณ์ใหม่ๆครับ แน่นอนว่าหนังภาคนี้อาจจะเป็นการปิดฉากเรื่องราวในหลาย ๆ ส่วนนะครับ แต่ดูจากความน่าสนใจของหนังเนี่ยผมว่า Jurassic เนี่ยไปได้อีกหลายภาคหลายตอนหลายเรื่องราวเลยนะครับ แต่ที่แน่ ๆ นะครับ Jurassic World Dominion ก็น่าจะเป็นหนังที่ must see นะครับต้องดูครับ โดยเฉพาะใครที่ติดตามหนังชุดนี้มาโดยตลอด เพราะอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับตัวละครยุคใหม่ของ Jurassic World กับตัวละครยุคเก่าของ Jurassic Park ที่จะได้กลับมาเผชิญหน้ากับไดโนเสาร์เต็มๆแบบนี้ครับ นี่แหละครับตัวอย่างใหม่ล่าสุดนะครับจาก Jurassic World Dominion ครับผมว่าเด็ดติด Top 5 ของปี 2021 เลยนะครับ หนังจริงๆจะออกมาสนุกมันเร้าใจและซาบซึ้งกินใจสำหรับเราแฟนๆ Jurassic Park ขนาดไหน รอพิสูจน์พร้อมกันในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ และนี่คือทั้งหมดของ Major Trailer Talk ในสัปดาห์นี้ครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับเรื่องราวของภาพยนตร์เรื่องอะไรตัวอย่างไหน คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ด้านใต้ได้นะครับเดี๋ยวผมจีน Viewfinder กับเราทีมงาน Viewfinder กลับมาจัดให้ทุกคนสาสมใจแน่นอนครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Don't move. Bigger. Why do they always have to go bigger?